มีผู้ถามมาว่าเลย8ไปแล้วเข้า9ค่ะ ปัญญาเนี่ยเจริญเกิดขึ้นในการหยุดไหมคะ คราวนี้เราจะพูดถึงนะพวกทำถึง คือคำถามเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องมาจาก การ ผู้ที่ได้ที่เรียกว่าสัญญาเวทยิตนิโรธ หรือได้สมาบัติ8แล้ว แบบพระอนาคามีก็เข้านิโรธได้พระอรหันต์ที่ได้สมาบัติ8ก็เข้านิโรธได้ แต่แตกต่างกันตรงที่ว่าพระอนาคามีเนี่ยยังมีอัตตาอยู่ คือสังโยชน์ยังไม่ขาดหมด ดับด้วยการกดข่ม เป็นความดับด้วยการกดข่ม เป็นสัญญาเวทยิตนิโรธ นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยังมียังเรือมันรูปราคะรูปอรูปราคะมานะอุทธัจจะวิชา มันยังมีอยู่ ตรงนี้แต่สามารถจะได้สมาบัติแต่ละเข้านิโรธด้วยการกดข่ม แต่พระอรหันต์ที่ได้นิโรธเนี่ยได้สมาบัติ8เนี่ยเข้านิโรธด้วยการตัดขาด คือตัดอุปทานได้ในขันธ์ห้าได้ขาดแล้วเข้านิโรธได้ นิโรธของพระอรหันต์จึงเป็นนิโรธแบบ สมุจเฉทประหาร แล้วก็เป็นปฏิปัสสธินิโรธด้วย คราวนี้เรามาพูดถึง ไอ้ตะกี้สมุจเฉทประหารหรือสมุจเฉทนิโรธนะของพระอรหันต์แต่พระอนาคามีเนี่ยเป็น ยังมีคล้ายๆว่า อัตตายังมี อัตตาอยู่ยังเข้าไปยึดอยู่ในตัวกูของกูอยู่น้อยหนึ่งมีอวิชชาด้วยมีอวิชชาอยู่ จึงเข้าไปยึดในตัวตนนั้น ก็เป็นนิโรธในการกดทับ ก็เนี่ยพูดถึงว่าพวกที่ถามมาว่าบอกว่า ผ่านชั้น8แล้วเข้า9ละผ่าน8แล้วเข้า9อันนี้เป็นคำถามที่ลอยๆที่ ถ้าไม่เอ่ย ถึงไอ้ ธรรมะที่พูดถึงเรื่องการนิโรธนี่ไอ้การ นิโรธสมบัติก็จะไม่เข้าใจอันนี้ผ่านจาก8แล้วเข้า9ก็ถามมาปัญญาเจริญขึ้นหรือต่อยอดขึ้นด้วยการหยุดไหมคะ นี่ถาม เราต้องเข้าใจว่าการหยุดเนี่ยเป็นสมถะ สมถะไปแล้วต้องการความสงบระงับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญญาถ้าพูดถึงว่า ปัญญาเนี่ยก็คือผู้ต้องเจริญวิปัสสนาถึงจะได้ตัวปัญญาและวิปัสสนาคืออะไรที่จะได้ปัญญาก็ต้องเห็นรูปนามเกิดดับ เห็นพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ ส่วนสมถะนี่ใช้ความหยุดนิ่งเป็นอารมณ์ นะหยุดหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุดเข้าไปเรื่อยๆแบบวิชาธรรมกายหยุดในหยุดกลางของหยุดในหยุดเข้าไปเรื่อยๆจากหยาบสู่ละเอียด เพราะสู่ละเอียดเนี่ยไอ้ปัญญาจากโลกิยะปัญญาจินตามยปัญญาสุตตมยปัญญาภาวนาแบบมยปัญญาแบบสมถะ ก็คือหยุดนั่นเอง ภาวนามยปัญญาแบบสมถะไม่ใช่วิปัสสนา เอาสมถะเป็นอารมณ์ หยุดละเอียดขึ้นไปปัญญาที่ได้ก็เป็นอภิญญา คือความไอ้อภิญญาห้า ไม่ใช่อภิญญาที่ส่วนที่หก หยุดในหยุดเป็นอภิญญาส่วนที่ห้าส่วน มีตาทิพย์หูทิพย์มีใจทิพย์มีกายทิพย์อะไรเงี้ยรู้ระลึกชาติอย่างเงี้ย นะอนาคตังสยานอะไรก็แล้วแต่ ก็นี้เรามาพูดถึงว่า ปัญญาเจริญขึ้นจาก การหยุดใช่ไหม หยุดเนี่ยถ้าหยุดได้ละเอียดปล่อยจากหยาบไปสู่ละเอียดได้เนี่ย ปัญญาโลกิยะเจริญ ตาทิพย์หูทิพย์ยิ่งละเอียดชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆ แต่อาสวะไม่สิ้น ยังไม่ใช่อาสวะขยายาน ก็นี่สำหรับผู้ที่ถ้าเจริญคำว่าปัญญานี่ก็คือมันเกิดขึ้นจากวิปัสสนาไม่ใช่เกิดจากสมถะ วิแปลว่าแจ้งปัสสนาแปลว่าเห็นแปลว่าเห็นแจ้งการเห็นแจ้งก็คือเห็นรูปนามเกิดดับเห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเห็นการโปร่งเห็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป โปร่งทุกทวารเนี่ยก็แค่เรียกว่าเห็นรูปนามเกิดดับเห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ก็แนวข้าพเจ้าก็ใจเต้นแน่นเครียดแล้วก็โล่งเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในสติปัฏฐานสี่สัมมัญญบัพพะจะเห็นได้ชัดเจน อันนี้เมื่อปัญญาเนี่ยเกิดจากวิปัสสนาเราก็เจริญวิปัสสนาต่อไปเลยโดยอาศัยอารมณ์สมถะ ส่วนแค่คณิกะสมาธินะ อันนี้สำหรับผู้ที่เข้าไปถึงระดับที่เรียกว่าฌานแปดหรือรูปฌานสี่อรูปฌานสี่แล้วก็คือฌานแปดนั่นเอง ก็นี่ถ้าจะสมมุติว่าจะให้เป็น นะ ให้เห็นตัวปัญญา และเป็นปัญญาโลกุตระเป็นปัญญาแบบในทางพุทธศาสนาไม่ใช่ปัญญาทางโลกิยะ ธรรมดาซึ่งเป็นฝ่ายนอกพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นในปัญญาตาทิพย์หูทิพย์เนี่ยปัญญานอกพุทธศาสนาเนี่ยเป็นอภิญญาห้าเนี่ย นักบวชในศาสนาอื่นหรือปุถุชนก็บางท่านก็อาจจะทำได้ แต่ปัญญาในพุทธศาสนาคือเห็นรูปนามเกิดดับ ก็คือทำให้เห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมซะก่อน ก็เรียกให้เห็นความรู้สึกแล้วมันก็จะโปร่งแล้วก็มีถ้าทรงอารมณ์วิปัสสนามันก็จะหน่วงหน่วงเหลียวซ้ายแล้วขวาก้มเงยกินดื่มเคี้ยวเลี้ยมถ่ายจะลาปัสสาวะอะไรจะก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาก้าวไปข้างหน้าถอยมาข้างหลังหรือกลับมาข้างหลังเนี่ยก็เดินกลับไปกลับมาเนี่ย มันมีสติมีความเสียวความรู้สึกแล้วก็มีสติอยู่ตลอดเวลา แทบจะไม่ขาดเลย นะ มันจะมีแวบหนึ่งจะดับหยาบไปหาละเอียดเนี่ยมันจะอาจจะขาดตรงนั้นนิดหนึ่งแล้วก็ เกิดความรู้สึกตัวพร้อมทั่วพร้อมที่ชัดเจนที่ละเอียดขึ้นไปอีก โดยการเจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะที่ให้ชัดเจนและต่อเนื่อง เห็นในสัมปชัญญะไปเรื่อยๆ เพราะนั้นเราจะต้องเจริญวิปัสสนาตัวนี้ให้จะได้เกิดปัญญา ส่วนการที่เข้านิโรธเนี่ยอย่างนิโรธของ ถ้าเราเข้าไปถึงรูปฌานสี่รูปฌานสี่เป็นฌานแปดแล้วเนี่ยเราอยากจะ จะให้ก้าวขึ้นไปอีก โดยการที่เรียกว่าปัญญาต่อยอดโดยการหยุดใช่ไหมไม่ใช่หยุดอย่างเดียวนะ หยุดนั่นเราก็ต้องหยุดแหละแต่เราก็หยุด แบบชนิดที่ว่าไม่ใช่นิ่งเฉยจนไม่รับรู้ไม่ละไม่อะไรเลยเราต้องถอยออกมา ถอยไอ้ตัวสงบตัวหยุดรูปฌานสี่รูปฌานสี่อรูปฌานสี่นั้นถอยออกมาอยู่ที่ อุปจารสมาธิ หรือคณิกะสมาธิ คราวนี้ถ้าถอยมาที่คณิกะสมาธิแล้วเราเจริญวิปัสสนาจนกระทั่งเห็นรูปนามเกิดดับก็แน่นเครียดโล่งนะโปร่งทุกทวารเห็นใจเต้นแน่นเครียดโล่งนะโปร่งทุกทวารนะ เราเอาพระไตรลักษณ์ตัวเนี้ยคือรูปนามเกิดดับตัวเนี้ยซึ่งยังเป็นฝ่ายที่ว่ายังอยู่ในฝ่ายโลกิยะคือตัวปัญญาเนี่ย เอาสติดูรูปนามเกิดดับนี่ไปเรื่อยๆก็คือใจเต้นแน่นเครียดโล่งเนี่ย มันจะเบามันจะละเอียดมันจะโปร่งปานนี้ก็ไป ชัดเจนไปเรื่อยๆยิ่ง จิตใจเราจะสงบระงับเข้าไปเรื่อยๆด้วยอำนาจของคณิกะสมาธิกับวิปัสสนาคือ ชำระสะสางไอ้พวกกิเลสที่มันนอนเนื่องในสันดานนี่ค่อยๆออกไปออกไปโปร่งเบามากขึ้น สัมปชัญญะก็ชัดเจนขึ้นละเอียดขึ้น จากตุ๊บตุ๊บตุ๊บแบบกายเนื้อจนกระทั่งวิบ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 เนี่ยมันจะประหารกิเลสโอ้โหชัดเจนแจ่มใสต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเราก็เอาสติดูตัวนี้ เอาตัวนี้เป็นอารมณ์เอาพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์จนกระทั่งมันเข้าไป ลบสัญญา ในระหว่างที่เจริญวิปัสสนาเนี่ยมันจะลบสัญญาล้างสัญญาไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรามีอำนาจสมถะเดิมอยู่แล้วเราก็ถอยมาที่ตัวพระไตรลักษณ์เนี่ยแล้วก็น้อม เอาพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ด้วยอำนาจของสมถะของเราที่เคยทำได้อยู่ เนี่ยเราอาศัยอำนาจสมถะ เราไม่ได้ต่อยอดจาก8ไป9หรือไปเข้านิโรธด้วยการที่เรียกว่าไปกดข่มเฉยๆ นะ เรากดข่มแล้วต้องยกจิตสู่พระไตรลักษณ์ให้ได้เนี่ยโดยแล้วก็ก่อนที่จะยกพระใจติดพระไตรลักษณ์ไปไตรลักษณ์ได้นะมันอยู่รูปฌานสี่รูปฌานสี่มันกดข่มเฉยๆมันไม่เห็นพระไตรลักษณ์หรอกมันตึงมาก แล้วถอยมาให้มันโปร่งๆหน่อยมันก็จะเห็นพอถอยมาให้โปร่งๆแล้วเราก็ดูสภาวะ ปฏิบัติให้วิปัสสนาเราเกิดก่อนนะ วิปัสสนาไม่เกิดไม่ได้หรอก ต้องเจริญวิปัสสนาตามระบบพุทธศาสนาคือเห็นพระไตรลักษณ์ก่อนแล้วก็ใช้ อำนาจของรูปฌานอรูปฌานของเราเนี่ยน้อมตามดูพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์จนกระทั่ง มรรคสมังคีคือ มรรครวมตัวประหาร คือศีลสมาธิปัญญาคู่ควรกันมรรครวมตัวประหารเนี่ย ก็ดับเด็ดขาด การเข้านิโรธแบบ ของพระอนาคามีจึงเป็นแบบวิคัมพนะนิโรธแต่ของพระอรหันต์เนี่ยนิโรธแบบ สมุจเฉทนิโรธ อันเนี้ยพระอนาคามีได้แค่กดข่ม สัญญา เวทนาเฉยๆนะจาก ฌานชั้นที่8คือสัญญา สัญญาเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานเนี่ยพอก็กดข่มเป็นสัญญาเวทยิตนิโรธแบบอนาคามี แต่ของพระอรหันต์ต้องใช้พระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์เข้าไปตัดอุปทานตัวนี้ให้ได้เป็นสัญญาเวทยิตนิโรธแบบพระอรหันต์ อันนี้ไม่มีในตำรานะ